ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้พามาเบิ่งการปลูกกล้วยจั่งใดให้มีกินนะครับ ในระหว่างปลูกกล้วยนะครับ นี่ครับ ปลูกกล้วย นี่เพิ่งปลูกได้บ่พอเดือนนะครับ ปลูกกล้วยจั่งใดให้มีกิน ก็คือว่านะครับ ใต้ต้นกล้วยนะครับ ใต้ต้นกล้วยนะครับ นี่ต้นกล้วยนะครับ ระหว่างต้นกล้วยห่างออกไปประมาณเมตรหนึ่งนะครับ เราก็จะปลูกบักเขือนะครับ หอมแบงนะครับ พริกนะครับ พริกที่ทางในครับ พริกนะครับ แล้วก็มีพืชระยะยาวนะครับ พวกไม้ป่านะครับ ต้นประดู่นะครับ เพาะเม็ดเองนะครับ บักเขือนะครับ จนเหี่ยวเบิดแล้วครับ เขือ บักฮุ่งนะครับ อย่างเอี่ยมบักถั่วนะครับ บักถั่วก็มีนะครับ เนี่ยครับ ปลูกกล้วยจั่งใดให้มีกิน ก็คือว่ายัดเข้าในหลุมกล้วยเนี่ยครับ กล้วยนะครับ เป็นพี่เลี้ยงนะครับ ให้ร่มเงาแก่ลูกๆนะครับ พวกพืชข้างใต้กล้วยนะครับ กับมีแสงแหน่ มีฮ่มแหน่นะครับ เป็นบางครั้งบางคราวนะครับ อันนี้ก็เฮ็ดให้พืชพึ่งพาอาศัยกันอยู่ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิคอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในการปลูกกล้วยจั่งใดให้มีกินนะครับ อันนี้ก็แต่ละหลุมแต่ละหลุมกล้วยนะครับ ปลูกพืช มีหยังก็เอาไปยัดใส่นะครับ นี่ก็ผักบุ้งก็มีนะครับ มีกินนะครับ กินเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็ยังว่าพอได้เก็บกินนะครับ ในครัวเรือนของเฮานะครับ ในระหว่างแถวนี้แถวกล้วยนะครับ ผมก็จะปลูกบักเขือนะครับ ปลูกบักเขือไว้นะครับ เป็นบักเขือคางกบนะครับ นี่ครับ ในหลุมกล้วยแต่ละหลุมนะครับ อันนี้จะเป็นบักน้ำเต้านะครับ น้ำเต้าก็อยู่ได้นะครับ ครับ บักฮุ่ง กล้วยแต่ละต้นนะครับ จะมีบักฮุ่งแซมอยู่ทุกต้นนะครับ เป็นพวกไม้ป่านะครับ ไม้ยางนานะครับ อันนี้ก็เพิ่งลงได้ประมาณ 10 กว่ามื้อนะครับ กำลังจะถอดยอดออกมานะครับ สำหรับกล้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เป็นคลิปที่ปลูกกล้วยจั่งใดให้มีกินนะครับเนาะ ก็ลองไปเฮ็ดเบิ่งนะครับ ใผอยากเฮ็ดตามนะครับ ครับ สวัสดีครับ